หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์สวยที่วันนี้อยากชวนดูอยากชวนพิจารณา คือเป็นพระที่ผมทำคลิปมาพูดคุย มาส่งต่อให้กับนักสะสมได้เอาไว้ใช้เปรียบเทียบ เอามาดูเอามาพิจารณาในมุมมองที่ท่านเองอาจไม่เคยรู้อาจไม่เคยทราบมาก่อน การที่วันนี้เราสามารถตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ มันคือความชัดเจน การที่เมื่อก่อนเราพูดกันเรื่องแก่ทองคำบ้าง กระแสทองคำเยอะอะไรแบบนั้น วันนี้เริ่มหายเริ่มจางลงไป เพราะข้อมูล เพราะความรู้ที่เราได้จากการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ การที่เราเห็นสีขาวๆใสๆเป็นจ้ำๆอยู่ในผิวพระ ที่เมื่อก่อนเราพูดว่าคือทองคำ แต่จริงๆแล้วมันคือสังกะสี มันคือการไม่รวมตัวกัน หรือจะพูดได้ว่าเรื่องของอุณหภูมิในการหล่อไม่สูง เลยทำให้สังกะสีเขาแยกตัวออกจากทองแดง เพราะฉะนั้นเมื่อเราขยายดูผิวพระ เราจะเห็นสีขาวๆสีเหลืองๆแทรกอยู่ในเนื้อทองเหลืองอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อมูลแบบนี้คือข้อมูลที่เราไม่เคยรู้ ในขณะที่ถ้าเป็นทองเหลืองที่มีดีบุกผสมอยู่ เป็นเนื้อขันลงหิน เป็นเนื้อสำริด เบื้องต้นมันก็ทำให้เรารู้สึกถึงความพิเศษ บางคนก็จะพูดว่าเป็นเนื้อทองคำ เป็นพระที่ผสมทองคำเยอะ อย่างที่ผมพูดว่าผมนำพระไปตรวจสอบเป็นหลักพันองค์ การที่เห็นเนื้อทองเหลือง มีทองคำผสม ผมพบน้อยมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ข้อมูลแบบนี้ท่านเอาไปวิเคราะห์ เอาไปดูเอาไปพิจารณาด้วยตัวท่านเอง วันนี้ข้อมูลแบบนี้มันคือสิ่งที่เราสามารถหาได้ด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกันการนำพระเข้ากล้องกำลังขยายสูง เราจะเห็นธรรมชาติที่ผิวพระ เราเห็นการผุกร่อน เราเห็นการเกิดสนิม การเกิดออกไซด์ เราเห็นเม็ดแร่ดินนวลที่จะสะท้อนเรื่องของกรรมวิธีในการหล่อ การที่เราท่องจำเรื่องของพิมพ์ทรง มันก็คือเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้น เนี่ยครับ ภาพแบบนี้คือธรรมชาติ คือเราเห็นความเหี่ยวย่นที่ผิว เราเห็นลักษณะเหมือนกับการผุกร่อน อย่างที่ผมพูดว่าตามซอกถ้ามีเรื่องของขี้เบ้าอยู่ ตรงนั้นจะเป็นจุดที่สะสมความชื้นได้ดี ตรงนั้นถ้าเราปัดเอาเรื่องของคราบขี้เบ้าออก เราจะเห็นความไม่เรียบที่ผิว เราจะเห็นรอยเหี่ยวย่นแบบหนังไก่ ซึ่งตรงนั้นอย่างที่ผมบอกว่าเขาจะสะสมความชื้น เขาจะ กัด เนื้อพระลงไป เนี่ยครับ ธรรมชาติแบบนี้ท่านคิดเห็นอย่างไร ในขณะที่การให้เราท่องจำเรื่องของตำหนิจุดตายเรื่องของพิมพ์ทรงแบบนั้น วันนี้มันจะเริ่มไม่สมเหตุสมผล ซึ่งข้อมูลแบบนี้ผมก็อยากให้ท่านส่งต่อ อยากให้ท่านเอาไปพูดคุย เอาไปหักล้างกันว่าวันนี้การดูการพิจารณาด้วยกล้องกำลังขยายสูง เห็นสนิม เห็นเม็ดแร่ดินนวล เห็นองค์ประกอบความเก่าแบบนี้ การสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะที่ทำให้เรารู้เรื่องของเปอร์เซ็นต์ทองแดง เรื่องของความต่างของทองเหลืองท้องตลาด มันช่วยให้ท่านวิเคราะห์ได้ดีได้ลึกกว่าการมีแค่กล้อง สิบเอ็กซ์ เพียงอย่างเดียว ส่วนการที่จะดูว่าเป็นพิมพ์ A เป็นพิมพ์ B สำหรับบางท่านให้ความสำคัญมากๆ แต่สำหรับในมุมมองของผม มันก็เพิ่มเติมกันได้ไม่ยาก มันก็เป็นการแค่เบื้องต้นเท่านั้นเองที่เราจะดูกายภาพ ที่เราจะดูเบื้องต้นว่าเป็นพิมพ์อะไร แต่ลักษณะแบบนี้คือสิ่งที่ผมอยากชวนดูอยากชวนพิจารณา การผุกร่อนที่ผิว การเห็นรอย เหี่ยวย่นแบบนี้ การเห็นเม็ดแร่ดินนวลแบบนี้ ท่านคิดเห็นอย่างไร ในขณะที่การเปรียบเทียบวันนี้ทำได้ง่ายมากๆ ก็เพียงแค่ท่านใช้มาตรฐานเดียวกัน คือเข้ากล้องกำลังขยายสูง ส่งรูปส่งภาพ มาดูมาเปรียบเทียบ มันทำได้ง่าย คือความชัดเจนวันนี้ท่านเองก็หาได้ เพราะฉะนั้นฝากข้อมูลฝากมุมมองไว้สำหรับการศึกษาการสะสมในยุค ห้าจี ในยุคที่เทคโนโลยีช่วยเราได้มาก สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ